ข่าวด่วนครับทุกคน เรียกได้ว่าปล่อยเพลงออกมาแบบด่วนๆนะครับสำหรับลำไยไหทองคำล่าสุดครับทุกคนทางด้านค่ายเพลงไหทองคำครับก็ได้มีการปล่อยซิงเกิลใหม่ของลำไยเนี่ยออกมาทันทีโดยมีชื่อเพลงนะครับว่าลองดูสิเออร้องโดยลำไยไหทองคำนะครับและมีเหล่าบรรดาแดนเซอร์หนุ่มครับทุกคนที่ถ่ายทำ เอ็ม วี กันด้วยนั่นเองครับและคนที่เป็นประเด็นก็ยังอยู่ใน เอ็ม วี เพลงนี้นั่นเองนะครับสำหรับทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำครับทุกคนก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับคุยกับแฟนๆทั่วประเทศเนี่ยบอกว่าในเรื่องของลำไยไหทองคำครับต่อจากนี้ก็จะมีกฎเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับทุกคนกับทางด้านแดนเซอร์ชายนะครับอาจจะมีการเต้นที่ไม่ล่อแหลมมากจนเกินไปครับทุกคนและตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของไหทองคำเนี่ยก็ให้ความสนใจมากๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับทุกคนโอ้โหตอนนี้หลายคนยัง move on ไม่ได้นะครับเกี่ยวกับประเด็นของลำไยไหทองคำนายห้างประจักษ์ชัยครับทุกคนเผยเอาไว้เนี่ยบอกว่าอยากจะใช้วิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสครับทุกคนก็เลยคลอดเพลงทันทีเลยเวลา สิบแปดนาฬิกาป๊าบนะครับไลฟ์อยู่กับทุกคนนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปถามสำหรับทีมตัดต่อการดู เอ็ม วี ต่างๆครับทุกคนดนตรีต่างๆว่าเพลงเนี่ยมันได้หรือยังครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้นะครับเราก็ได้ฟังเพลงใหม่ของลำไยไหทองคำซึ่งปล่อยออกมาทางค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนะครับคนก็แห่ไปชมมาสิครับเรียกได้ว่าเป็นการตลาดสุดๆสำหรับทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำสำหรับวันนี้เวลาไลฟ์สดเนี่ยทางด้านในห้างนะก็ได้มีการโชว์ผลิตภัณฑ์ปลาร้าไหทองคำด้วยนะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่านายห้างก็ยังมีอารมณ์ที่ดีอยู่แล้วก็อารมณ์ขันอยู่ครับทุกคนวันนี้ก็พูดติดตลกทั้งไลฟ์เลยทีเดียวนะครับโอ้โหทุกคนวันนี้นะเรียกได้ว่าเป็นประเด็นสังคมแล้วก็เป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่นะครับในส่วนของประเด็นที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับดราม่าเนี่ยก็ยังไม่ได้ลดลาลงเลยนะครับทางด้านอดีตแฟนเก่าครับของน้องบอสแดนเซอร์เนี่ยก็เตรียมที่จะไปออกโหนกระแสใช่ไหมครับเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านพี่หนุ่มเนี่ยขอสัญญากับทางด้านค่ายเพลงไหทองคำนั่นเองเพื่อที่จะเอาไปเปิดดูก่อนแล้วก็จะได้เชิญน้องไปในรายการโหนกระแสครับทุกคนไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าสมมติว่าน้องโมอดีตแฟนเก่าของน้องบอสเนี่ยไปที่รายการโหนกระแสจะเกิดอะไรขึ้นครับจะเป็นดราม่าเท่าทวีคูณหรือเปล่าหรือกระแสเนี่ยจะแผ่วลงครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนาะหลายคนเนี่ยก็ออกมาบอกว่าให้ความสนใจมากๆและอยากให้ทางด้านอดีตแฟนเก่าของน้องบอสแดนเซอร์เนี่ยไปโหนกระแสนั่นเองครับหลายคนก็สงสัยเนาะในเรื่องของการซื้อ หนึ่งแสน บาท อ่าอันนี้ก็คือถ้าทุกคนได้ติดตามข่าวก็จะเป็นการซื้อในเรื่องของการให้ไปมีอะไรกันด้วยนี่แหละครับทุกคน หนึ่งแสน บาทครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนน้องโมเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดแล้วก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าบอสเนี่ยบอกแบบนี้แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงข้อเท็จจริงต่างๆนะอาจจะมีการบิดเบือนบ้างนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับปากจากจากปากน้องโมที่ได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะครับ วันนี้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะในบทเพลงของลำไยไหทองคำนะครับหลายคนก็คือไปชื่นชมเลยนะครับบอกว่าโอ้โหลำไยเสียงดีมากเลยดูที่ผลงานดีกว่าเสพที่ผลงานดีกว่าในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนี่ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของศิลปินใช่ไหมครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหเป็นการโปรโมทเพลงที่ดีมากๆใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเลยสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะเรียกได้ว่าตอนนี้คือฝ่ากระแสจริงๆครับนายห้างเนี่ยก็เผยกับทางด้านสื่อมวลชนนะครับทุกคนบอกว่าไหนๆก็โดนด่าแล้วในห้างประจักษ์ชัยบอกแบบนี้นะครับก็ปล่อยเพลงลงมาเลยครับทุกคนเนาะคนเนี่ยจะได้เข้ามาดูกระแสเนี่ยจะได้แบบมีขึ้นกับเพลงด้วยต้องบอกว่าเพลงเนี่ยก็เป็นแนวเพลงแบบออกแนวอินเดียหน่อยนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของ เอ็ม วี เนี่ยก็มีน้องบอสเนี่ยเต้นอยู่ด้วยแล้วก็ศิลปินอีกหลายคนแดนเซอร์อีกหลายคนครับทุกคนที่ร่วมใน เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยแต่หลุดโฟกัสไปยังลำไยไหทองคำนะครับสวยมากนะทุกคนใน เอ็ม วี เพลงนี้เนาะโอ้โหก็ถือได้ว่าการตลาดสุดยอดจริงๆสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับตอนนี้คนก็แห่ไปชมเนาะเพราะว่าตอนนี้เพจต่างๆเนี่ยก็ได้มีการนำรูปเนี่ยทุกคนของทางด้านในนายห้างประจักษ์ชัยแล้วก็ เอ็ม วี ของลำไย แล้วก็ทางด้านน้องบอสครับทุกคนไปลงเพจแล้วคราวนี้คนก็ตามมาดูสิว่ามันมาจากเพลงไหน เอ็ม วี เพลงไหนอะไรต่างๆครับทุกคนซึ่งเป็นเพลงที่น่าจะเกี่ยวกับน้ำหอมนะดมดมดมอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะซึ่งซิงเกิลนี้เนี่ยใช้ชื่อว่าลองดูสิเออนะครับลำไยไหทองคำนั่นเองครับทุกคนใครที่อยากจะเข้าไปฟังสามารถเข้าไปฟังได้เลยครับนะที่ค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ดโอ้โหตอนนี้มีผู้ติดตามเนี่ยสามล้านนะครับ เก้าแสนสี่หมื่น คนเลยทีเดียวครับสำหรับค่ายเพลงนี้นะต้องบอกว่ากลายเป็นดราม่าชั่วข้ามคืนจริงๆครับหลังจากที่ทางด้านน้องลำไยไหทองคำเนี่ยออกมาโพสต์นะสะบั้นรักเก้าปีครับทุกคนกับทางด้านคุณปุ้ยวงแอลกอฮอล์นะทุกคนซึ่งลำไยเนี่ยก็เผยว่าตัวเองเนี่ยโสดนะทุกคนละทีนี้แหละชาวเน็ตก็ไปขุดคุยอะไรต่างๆเพจต่างๆก็โจมตีลำไยครับทุกคนและตอนนี้เนาะในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยก็กำลังให้ทีมกฎหมายดูอยู่สำหรับคนที่ นำคลิปนำภาพอะไรต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ของลำไยไหทองคำเนี่ยไปเผยแพร่กับทุกคนหรือเอาไปลงแฟนเพจให้คนเนี่ยไปรุมด่าหรือว่าคอมเมนต์อะไรต่างๆที่ หมิ่นประมาทอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยตอนนี้กำลังให้ทีมกฎหมายนะครับกำลังดูเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวช็อกมา หนึ่งถึงสอง วันแล้วเมื่อวานนี้ก็คิดว่าเรื่องจะจบเพราะว่าคุณปุ้ยวงแอลกอฮอล์แฟนหนุ่มของคุณลำไยเนี่ยนะทุกคนก็ได้มีการออกมาอัดคลิปวิดีโอนะเผยบอกว่าขอโอกาสลำไยไหทองคำซึ่งน้องก็ไม่ได้ติดอะไรใช่ไหมครับหลายคนก็ลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมา return กันใหม่ใช่ไหมครับทุกคนเนาะมาปรับจูนกันใหม่อย่างที่บอกครับทุกคนว่าการคบกันเนาะไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีนะครับการปรับจูนเนี่ยมันก็มีได้ตลอดเวลาจริงๆอันนี้อันนี้เราแบบโอ้โหพอได้เห็นคู่นี้แล้วเขาคบกันมาเก้าปีเนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังมองคนข้างๆอยู่ก็ได้นะว่าตอนนี้เนี่ยทะเลาะกันบ่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะก็มีแฟนเพจหลายเพจออกมาบอกว่าอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องของคนอื่นเลยนะครับให้ดูคนข้างๆของตัวเองก่อนใช่ไหมครับตอนนี้นะก็เราก็โอ้โหวันนี้ข่าวทั่วประเทศจริงๆเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ขอบตาดำนะและก็วันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนจะขอบตาดำและพรุ่งนี้ก็ต้องมารอดูกันว่ารายการโหนกระแสเนี่ยจะเป็นยังไงครับนะจะมีโอกาสที่น้องโบจะไปร่วมรายการโหนกระแสหรือเปล่าจะกระแสจะมาในด้านบวกหรือว่าจะมาในด้านลบหรือว่าอะไรยังไงต่อไปก็ต้องมารอติดตามกันแต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆทางด้านนายห้างเนี่ยโพสต์ว่าคิวงานของลำไยไหทองคำเนี่ยมีคนขอมาเรื่อยๆเลยนะทุกคนก็ถือว่ากระแสในทางนี้คนก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกระแสที่แบบทำให้น้องมีกระแสมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เนาะทุกคนนะก็ต้องมารอดูกันว่าคอนเสิร์ตลำไยไหทองคำต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วเนาะก็เข้าไปดูได้สำหรับเพลงใหม่ของเธอนะครับลองดูสิเออนะครับลำไยไหทองคำนั่นเอง ลองไปดูกันได้เลย Official เอ็ม วี ปล่อย เอ็ม วี เต็มมาแล้วเพลงก็จะออกแนวแบบพาราตะหน่อยครับทุกคนเป็นแนวแบบดมดมดมนะก็คือเห็นบอกว่าเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะครับสำหรับนายห้างประจักษ์ชัยที่ได้บอกเอาไว้นะครับนะจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับ